อ่าขยับครับขยับ อ่าเดี๋ยว อ่าขยับครับขยับ
ทีมงานของละอองดาวแม่น้ำกองคาสโนวา ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำคะแนนได้หลาย ขอให้เงิน จงโชคดี สามสองหนึ่งไป ไปไป
ตามเขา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  ตามเขาตามเขา
เหมือนเดิม
ที่นี่เลย งามแฮะ
ครับบังไฟไทยนี่นะครับบังไฟบางนี้เป็นบังไฟเครือข่ายของ อาเทพไส้อิ๋ว เป๊ะเป๊ะ ประกาศพระธาตุเทพนะ
เป็นบั้งไฟมาจากบ้านบ้าน เฮ้ เอาบอเสียเวลาเลยกองคาสโนวา นำมาบอกโชคบอกใช้ให้พี่ให้น้อง ได้หรือบ่ได้ต้องติดตาม
บ่เสียเวลาเป็นดอกนิดเดียวว่างหางเรียบร้อย
โดดลงท่าเดียว
ปล่อยได้เลยนะครับ
เราสวนเถินว่าสั่งคนลงคนยังเหลือสองบัง
เอาเวลาท่านเวลาเวลาสำคัญมากๆสามสายแล้วสำหรับโทรศัพท์ ห้องแอร์